Welcome to E M M S Online twenty twenty สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบฮะ วันนี้นะครับผมนำเสนอเป็นคลิปที่ ห้า นะฮะ ในเรื่องของ Verb to do ครับ เข้ามาแล้วนะฮะ กดติดตามครับเพื่อติดตามบทเรียนใหม่เวลาที่เราอัปโหลดเข้ามานะครับ จะได้เรียนก่อนใครฮะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของหน้าที่ verb to do ฮะ เวลาที่อยู่ในประโยคเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างไรบ้างครับ เป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นนะฮะ เราจะมาทำความรู้จักกับ verb to do ก่อนครับ ไอ้ verb to do เนี่ยนะครับ มันคืออะไรฮะหนึ่งฮะ verb to do คือคำกริยาคำหนึ่งฮะ มันมันก็เหมือนกับ verb to be นั่นแหละครับ มันเป็นได้ทั้งกริยาแท้และกริยาช่วยนี่คือเรื่องสำคัญครับ ว่าเป็นแท้อย่างไรและเป็นช่วยอย่างไรฮะ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องทำความรู้จักฮะ ในข้อที่ สอง ครับ ผมเขียนไว้ว่า verb to do เนี่ย เมื่อเป็นกริยาแท้ฮะ จะมีความหมายว่าทำ ทำหมายถึงว่าทำกิจกรรมที่มันมีอยู่แล้วฮะ ไม่ใช่ทำหรือไม่ใช่สร้างขึ้นมานะครับ เป็นการทำกิจกรรมที่มันมีอยู่แล้วฮะ และข้อที่สามฮะ ผมเขียนว่า do ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นกริยาช่วยครับ มันไม่มีความหมายครับดังนั้นเมื่ออยู่ในประโยคครับ เราไม่ต้องแปลคำว่า do does did นี้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปครับ คราวนี้ฮะ ในเรื่องของ verb to do ฮะที่ทำหน้าที่เป็นกริยาแท้เนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า รูปครับ ซึ่งรูปที่เป็นกริยาแท้ช่องหนึ่งหรือกริยาปัจจุบันจะมีอยู่ สอง เท่านั้นฮะ คือคำว่า do กับ does เท่านั้นฮะ ส่วนกริยาช่องที่ สอง หรือว่ารูปอดีตนั่นเองนะครับ ก็คือคำว่า did คำเดียวฮะ และคำว่า done จะเป็นกริยาช่องที่ สาม ครับ คือช่องที่ หนึ่ง do does did และ done นะครับ ไล่มานะครับ คราวนี้รูปที่เติม ing ก็คือคำว่า doing และรูปเดิมของเขาคือคำว่า do เองฮะ ทริคอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้นะครับ การที่เราจะเอากริยามาเติม ing เนี่ยนะฮะ เราจะเอา verb ช่องศูนย์หรือกริยาช่องศูนย์ฮะมาเติม ing ครับ อ่า นี้จำให้ดีนะฮะ ไม่ได้เอาช่องหนึ่งนะ เอาช่องศูนย์มาเติมครับ รับรองถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ นะครับ คราวนี้เมื่อไหร่ที่ verb to do เป็นกริยาแท้เนี่ยนะครับ กริยาแท้มันมีอยู่ สอง ช่องใช่ไหมฮะ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับ มีอยู่ สอง ช่อง คราวนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ verb to do ที่เป็นช่องที่ หนึ่ง ก่อนครับ verb to do ที่เป็นช่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือ do และ does นะฮะ มีการแยกใช้ให้สอดคล้องกับประธานของประโยค ซึ่งผมพูดไปแล้วเมื่อคลิป ล่าสุดเนี่ยฮะในเรื่องของความสอดคล้องประธานและกริยาฮะอ่ะเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าเฮ้ยมันความสอดคล้องคืออะไรย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเราจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากขึ้นฮะอ่ะคราวนี้มาดูต่อครับคำว่า does นะ เราจะใช้กับประธานที่เป็นชื่อคนคนเดียวฮะหรือว่าเป็นคำนามที่มีอยู่หนึ่งเดียวครับ หรือเราจะใช้กับสรรพนามที่เป็นเอกพจน์นั่นก็คือ he หรือ she หรือ it นั่นเองครับ ประโยคตัวอย่างฮะ Emily does her project in the library every weekend. อีกรอบนะฮะ Emily does her project in the library every weekend. แปลว่า Emily เนี่ย เธอจะทำโครงงานของเธอครับ ในห้องสมุดทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ครับคำว่า weekend แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หรือเสาร์อาทิตย์เองฮะนะครับ อีกประโยคนึงครับ She does housework after coming back from the library. อีกรอบนะฮะ She does housework after coming back from the library. แปลว่าเธอจะทำงานบ้านนะฮะ ทุกครั้งที่เธอไปห้องสมุดเนี่ยกลับมาแล้วเธอก็จะทำงานบ้านนั่นเองครับ ต่อไปครับ เราจะใช้ do ฮะกับประธานที่มันมีมากกว่าหนึ่งหรือว่าเราเรียกว่าสรรพนามพหูพจน์นั่นเองครับ นั่นหมายถึง you we และ they ฮะ คราวนี้ประโยคที่หนึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาครับ นั่นคือประธานที่มีมากกว่าหนึ่งคือคำว่า Emily and her colleagues Emily and her colleagues colleague แปลว่าเพื่อนร่วมงานครับ ดังนั้น Emily หนึ่งฮะและเพื่อนร่วมงานเติม s ด้วยแสดงว่าอีกหลายคนครับ ดังนั้นประโยคนี้ประธานมีมากกว่าหนึ่งคนครับ จึงเป็นประธานพหูพจน์ฮะกริยาก็เลยใช้คำว่า do ฮะไม่ใช่ does เหมือนด้านบนที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ประโยคนี้ก็จะกลายเป็น Emily and her colleagues do the project in the library อีกรอบนะฮะ Emily and her colleagues do the project in the library. เธอและเพื่อนๆของเธอฮะคือเพื่อนร่วมงานเองครับ มักจะทำโครงการเนี่ยนะครับในห้องสมุดเสมอฮะ ต่อมาครับ They do outlines before doing paperwork. They do outlines before doing paperwork. แปลว่าพวกเขาก็จะทำเค้าโครงก่อนที่จะลงมือทำในงานเอกสารนั่นเองครับผม อ่า นี่คือการใช้ verb to do ที่เป็นกริยาช่องหนึ่งฮะ มีการใช้ do และ does แยกตามประธานนะครับ โอเค ต่อมาฮะ Do ที่เป็นกริยาแท้ช่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีความหมายว่าทำฮะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ do does เป็นกริยาแท้เนี่ยมันมีความหมายในตัวเองครับ เพราะว่ากริยาแท้มันจะมีความหมายฮะ ดูประโยคตัวอย่างที่หนึ่งฮะ Don does laundry when his wife is out for work. Don does laundry when his his wife is out for work. แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าดอนเนี่ยจะซักผ้าครับ ตอนที่ภรรยาเขาออกไปทำงานฮะ เออ เป็นพ่อบ้านที่ดีนะฮะ ดอน นะครับ ประโยคต่อมาครับ Don's children always do homework in the living room. อีกรอบฮะ Don's children always do homework in the living room. แปลว่าลูกๆของดอนเนี่ยนะฮะ มักจะทำการบ้านในห้องนั่งเล่นครับคำว่า living room หมายถึงห้องนั่งเล่นหรือว่าอาจจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ครับผม ที่ใช้ Don's children เขาหมายถึงลูกๆของดอนนะ และ children เป็นรูปพหูพจน์นะครับ ดังนั้นกริยาเลยใช้คำว่า do นั่นเองฮะ ต่อมาครับ verb to do ที่เป็นกริยาช่วยนะฮะ จะมีอยู่แค่ สาม รูปเท่านั้นครับ คืออะไรบ้างครับ คือคำว่า do คำว่า does และ did ฮะ มีอยู่ สาม ตัวนะฮะ คราวนี้ do ที่เป็นกริยาช่วยจำให้ดีนะ มีอยู่แค่ สาม เท่านั้นฮะ ซึ่งเราจะไม่ต้องแปลเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ do does did อยู่ในประโยคฮะ ไม่ต้องแปลนะฮะ ผมเน้นนะ ไม่ต้องแปล ยกตัวอย่างประโยคที่หนึ่งฮะ Mary does not like chocolate because it makes her fat. อีกรอบนะฮะ Mary does not like chocolate because it makes her fat. แปลว่า Mary เนี่ยไม่ชอบช็อกโกแลตเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เธออ้วนฮะ ไม่ชอบเลยฮะประโยคนี้นะครับ แสดงว่าเธอกินฮะ แต่ว่าเธอไม่ชอบนั่นเองครับผม ดังนั้นสังเกตดีๆนะครับ ผมบอกว่าไม่ต้องแปลคำว่า do does did เมื่อไหร่ที่อยู่ในประโยคที่อยู่ในฐานะกริยาช่วยฮะ รู้ได้ไงว่าเป็นกริยาช่วยครับ เพราะว่ามันมีคำว่า not ฮะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้า not ตามหลังใครฮะ หรือ หรือนะครับ มีกริยาแท้ในประโยคอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ คำว่า do does did จะกลายเป็นกริยาช่วยครับ ในประโยคนี้ like เป็นกริยาแท้ฮะ และ does เป็นกริยาช่วย ดังนั้นเราจะไม่แปลคำว่า does ตัวหน้าเนี่ยนะฮะ แต่จะแปลว่า Mary ไม่คือแปลที่คำว่า not คำเดียวฮะ ไม่ชอบช็อกโกแลตนั่นเองครับผม ประโยคต่อมาฮะ Missus White doesn't cook dinner on Friday evenings. Missus White doesn't cook dinner on Friday evenings. แปลว่าคุณนายไวท์เนี่ยนะครับ ไม่ทำอาหารเย็นฮะในเย็นวันศุกร์ครับ ดังนั้นเวลาแปลเห็นไหมฮะ ผมแปลว่าไม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของ does not หรือว่า doesn't นะครับ มันคือคำเดียวกันฮะ แต่มันเป็นกริยาช่วยเราจะไม่แปลความหมายมันครับ อ่า เห็นไหมฮะ เราจะมาแปลว่าไม่ที่คำว่า not คำเดียวฮะ ประโยคต่อมาครับ We don't believe that the government can cope COVID nineteen อ่า อันนี้เราเกาะกระแสกันนิดนึงฮะในเรื่องของโควิด สิบเก้า ฮะ ประโยคนี้เป็นประโยคแสดงความคิดเห็นครับ ว่าพวกเราเนี่ยไม่เชื่อหรอกนะ ว่ารัฐบาลนะครับ จะสามารถรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ฮะ เป็นประโยคแสดงความคิดเห็นนะครับ อ่า ดูนะฮะ don't เห็นไหมครับ เราจะพูดว่าพวกเราไม่คำว่า believe แปลว่าเชื่อฮะ พวกเราไม่เชื่อหรอกนะครับ ไม่เชื่อฮะ เราแปลที่คำว่า not คำเดียวฮะ ประโยคต่อมาครับ It did not occur here firstly. MERS did once. อีกรอบนะฮะ It did not occur here firstly. MERS did once. แปลว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ MERS หรือไวรัสเมอร์เนี่ยนะครับ เคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะ did กับ not เห็นไหมครับ not อยู่ติดกับ did นะ ไม่แปลความหมายของ did นะครับ occur แปลว่าเกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นจะแปลว่า not occur ก็คือไม่เกิดขึ้นเองครับ ตรงตัวไปเลยนะครับอ่าประโยคต่อมาครับ Most of hospitals didn't have hygienic masks enough. อีกรอบนะฮะ Most of hospitals didn't have hygienic masks enough. แปลว่าอะไรฮะ โรงพยาบาลส่วนใหญ่ฮะ ไม่มีหน้ากากอนามัยเพียงพอครับอ่าคำว่า did not หรือคำว่า didn't นะครับ เหมือนกันฮะ แต่เราจะทำเหมือนกันก็คือไม่แปลคำว่า did ครับ แปลว่าไม่เลยฮะ have แปลว่ามี แปลว่าไม่มีฮะ อ่า ตรงตัวเลยนะครับ ดังนั้น do does did เมื่อไหร่ก็ตามที่มี not ตามหลังฮะ เราจะแปลว่าไม่ฮะ เออ ไม่ต้องแปล do does did ที่แปลว่าทำอีกเลยนะฮะ เพราะว่า do does did ในที่นี้ที่กำลังพูดถึงนี้นะครับ เป็นกริยาช่วยฮะ เมื่ออยู่กับ not จะแปลว่าไม่ครับ จำให้ดีเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นส่วนสำคัญครับ เอาละคราวนี้ฮะเรามาดูในรูปของปฏิเสธและคำถามของ verb to do บ้างครับ ผมให้มา สอง ข้ออ่ามาดู สอง ข้อแรกนี้ก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งฮะกริยานะครับในประโยคนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นกริยาช่องหนึ่งฮะกริยาช่องหนึ่งเนี่ยเรารู้ได้ไงครับ คือมันจะเติม s es ได้นะครับ เป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง และมันสามารถวางตามหลังประธานได้ อันนี้ผมพูดแล้วนะครับ ในเรื่องของความสอดคล้องและ need to know ในคลิปที่แล้วนี่เองนะฮะ ดังนั้นใครที่ยังตามไม่ทันนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจกลับไปดูคลิปแล้วได้ครับผมอ่าคราวนี้อ่ะเรากลับมาดูก่อนนะฮะ ว่าเราทำรูปปฏิเสธและคำถามของ verb to do อย่างไรฮะ เราจะเติม do หรือ does นะฮะคำว่าเพิ่มหรือเติมเข้าไปเนี่ยแสดงว่าเราไม่สนครับว่าประโยคนี้จะมี do หรือ does อยู่ก่อนหรือไม่ เราเพิ่มลงไปฮะ แล้วค่อยเติม not อ่าดูประโยคตัวอย่างฮะ ประโยคตัวอย่างเขียนว่า Doctors have hygienic masks enough in the operation. Doctors have hygienic masks enough in the operation. แปลว่าคุณหมอครับ มีหน้ากากอนามัยเพียงพอในการใช้ในห้องผ่าตัดนั่นเองนะครับ ดูฮะ กฎบอกว่าให้เพิ่ม do หรือ does ลงไปก่อนที่จะเติม not ฮะ ดังนั้นประโยคนี้ฮะ เราจะเพิ่ม do ลงไปหนึ่งตัวครับ ทำไมเพิ่ม do ไม่เพิ่ม does ล่ะ อ่า เพราะ doctors เติม s แปลว่าคุณหมอหลายคนครับ คุณหมอหลายคน ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ กริยาต้องเป็นพหูพจน์ด้วยฮะ อันนี้ต้องจำให้ได้ครับ และ do ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะครับ doctors do นะเพิ่ม do เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วเราก็เติม not ลงไปแบบนี้ฮะ ก็จะได้ประโยคปฏิเสธครับ และประโยคนี้จะได้ใจความว่าคุณหมอเนี่ยนะฮะ ไม่มีหน้ากากอนามัยเพียงพอในการใช้ในห้องผ่าตัดนั่นเองครับผม และ do not เมื่อเขียนรวมกันออกมาเป็นรูปย่อได้แบบนี้ฮะ เราจะออกมาเป็น don't นั่นเองครับ ประโยคนี้จึงอ่านว่า Doctors don't have hygienic masks enough in the operation. Operation ก็คือห้องผ่าตัดหรือการผ่าตัดก็ได้นะครับ โอเคคำดิวกฎข้อที่สองฮะ เราวาง do does วางไว้หน้าประโยค เอาไปวางหน้าประโยคเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปสนอะไรเลยนะ วางไว้หน้าประโยคก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูในคำกริยาฮะ ว่ากริยานั้นๆเนี่ย ถ้ามันเป็นช่องหนึ่งอยู่ มีการเติม s es อยู่นะครับ เราก็ทำไมครับ เปลี่ยนกริยาตัวนั้นให้กลับมาเป็นรูปเดิมหรือว่าเป็นช่องศูนย์นั่นเองฮะ อ่า มาดูนะครับ ประโยคตัวอย่างเป็นประโยคเดิมฮะ Doctors have hygienic masks enough in the operation. เออ เราก็จะมาวางอะไรครับ วาง do ไว้ก่อนหนึ่งตัวฮะ อ่า เอา do วางไว้ก่อนเลยหนึ่งตัว แล้วก็ประโยคเดิมเลยครับทั้งหมดฮะ ทั้งหมดนะครับ เรามาเช็คแล้วนะฮะว่า have เนี่ยมันเป็นกริยา หนึ่ง และ ศูนย์ ครับคำว่า have ในที่นี้นะฮะ ถ้าเป็นกริยาตัวอื่นต้องไปเช็คด้วยนะครับ ว่ากริยาตัวนั้นเนี่ยมันเป็นรูปเดียวกันไหมนะครับ กริยาโดยทั่วไปนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะจะเป็นรูปเดียวกันนะครับ ฟังเลยนะฮะกริยาช่อง หนึ่ง และช่อง ศูนย์ นะครับในภาษาอังกฤษนะฮะจะเป็นคำเดียวกันหรือตัวเดียวกันครับ ยกเว้น verb to be ตัวเดียวฮะ verb to be จะมีกริยาช่องศูนย์เป็นของตัวเองครับ คือไม่ใช่รูปเดียวกับช่องหนึ่งอ่าอันนี้เราต้องจำไว้เลยนะครับ ประโยคนี้ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ เราใส่ do ลงไปแล้วก็จริงครับ ประโยคเปลี่ยนเราเปลี่ยนคำกริยาในประโยคให้เป็นช่องศูนย์แล้วก็จริงฮะ แต่ยังเป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่ได้ เราต้องมีอะไรด้วยครับ มี question mark ครับอ่านี่อย่าลืมฮะ trick เล็กๆน้อยๆหรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการเขียนภาษาอังกฤษนะครับ ในการใช้ภาษาอังกฤษเราอย่าลืมเครื่องหมายวรรคตอนด้วยนะฮะอ่ามาดูครับ รูปปฏิเสธและคำถาม เมื่อกริยาในประโยคเป็นช่องสองฮะ เราจะใช้ did จำไว้เลยนะ ใช้ did แค่ตัวเดียวฮะ ก่อนเติม not เมื่อกี้เป็นกริยาช่องหนึ่งใช่ไหมครับ จะยุ่งเกี่ยวกับคำว่า do และ does แต่คราวนี้ did ตัวเดียวฮะ อ่ามาดูครับ ประโยคที่หนึ่งฮะ เขียนว่า people had hygienic masks to protect themselves in twenty twelve แปลว่าผู้คนเนี่ยมีหน้ากากอนามัยครับ เพื่อปกป้องร่างกายตัวเองเนี่ยนะครับ ในปี สองพันสิบสองอ่ะช่วงนั้นอ่ะโหยซื้อที่ไหนก็มีครับ และตอนนี้มันไม่มีแล้วฮะ เพราะว่าหน้ากากอนามัยมันถูกส่งออกไปหมดแล้วฮะอ่านี่ผมไม่ได้พูดนะฮะ พูดตามในข่าวเขาครับอ่าเรามาดูฮะ ก่อนที่เราจะเติม not ลงไปครับอบอกแล้วฮะว่าจะต้องเติม did ก่อนครับ ดังนั้นประโยคนี้ฮะ เราจะวาง did ลงไปหนึ่งตัวครับ แล้วค่อยเติม not ครับ ซึ่งกริยาช่องที่สองนี่ง่ายมากผมบอกเลยนะ เพราะอะไรครับ เราไม่ต้องสนครับว่าประธานเป็นเอกพจน์ หรือว่าเป็นพหูพจน์ฮะ เราแค่วาง did ลงไป เติม not ลงไป และเปลี่ยนครับกริยาฮะจากช่อง สอง กลับมาเป็นรูปเดิม had เป็นกริยาช่อง สอง ของ have ครับ ดังนั้นเราจึงเปลี่ยน had เป็น have ครับ และประโยคนี้ฮะ เมื่อเขียนออกมาเขียนรวมกันเนี่ย did not รวมกันออกมาเป็นรูปย่อเนี่ย จะได้คำว่า Didn't ฮะ ประโยคนี้ฮะจึงอ่านออกเสียงว่า people didn't have hygienic masks protect themselves in twenty twelve นะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ฮะในปี สองพันสิบสอง อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะ ไม่มีหน้ากากอนามัยใช้ปกป้องตัวเองแล้วฮะ ไม่มีละ เออ ผมเขียนไว้แบบนี้นะครับ ต่อมาดูซิการทำประโยคคำถามเนี่ยนะฮะ ง่ายก็ง่ายเหมือนกันนะฮะ คือเราเอา did เนี่ยไปวางไว้ที่หน้าประโยคครับ แล้วเปลี่ยนกริยาตัวเดิมในประโยคเนี่ยกริยานะครับ ให้มาเป็นกริยาช่องศูนย์นะฮะอ่าดูนะครับ เราวาง did ก่อนเลยหนึ่งตัว แล้วก็ทำไมครับ อ่า ไอประโยคเนี้ยนะครับ ประโยคเดิมนะครับ แต่อย่าลืมว่าเปลี่ยนคำว่า had เนี่ยนะครับ ให้เป็นกริยาช่องศูนย์ have เป็นช่องศูนย์ของ had ฮะ เออ แต่ประโยคนี้จะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่ออะไรครับ ใส่ question mark ด้วยนั่นเองนะครับผม เอาละ ผมสรุปรูปย่อมานะครับ ว่า do เนี่ยเมื่อไหร่ที่มี not ออกมาหน้าตาเป็นไงบ้างฮะ do กับ not นะครับ ออกมาเป็น don't ออกเสียงว่า don't อย่าลืมนะครับ stress t นิดนึงนะครับ ก็คือลงเสียงท้ายนะ don't นะครับ โอเค ต่อมาครับ does not does not ออกมาเป็น doesn't ออกเสียงนะครับ doesn't อ่า ต่อมาครับ did not did not เมื่อรวมกันฮะ ออกมาเป็น didn't didn't โอเค เอาละคราวนี้ฮะผมสรุป verb to do ทุกรูปให้ดูฮะว่าเป็นกริยาแท้กี่รูป เป็นกริยาช่วยกี่รูป และมีอะไรบ้างฮะ เริ่มจากกริยาแท้ก่อนนะ กริยาแท้ช่องที่หนึ่งฮะจะมี do และ does นะจำให้ดีนะ กริยาแท้ช่องหนึ่งของ do คือ do และ does ครับ ช่องที่สองคือ did ฮะ ช่องที่สามคือ done นะครับ done อ่าว่า done นะฮะ ช่องศูนย์ของ verb to do คือ do ฮะ และช่องเติม ing เนี่ย เราก็เอาช่องศูนย์นี่แหละมาเติม ing ครับ ก็กลายเป็น doing ฮะ นี่เป็นวิธีการจำง่ายๆเลยนะครับ เวลาเติม ing เอาช่องศูนย์หรือเอารูปเดิมมาเติมมันเองครับ เออ และเราต้องจำให้ได้ว่าเมื่อไหร่ถ้าเป็นกริยาแท้เนี่ยนะครับ จะมีความหมายว่าทำฮะ อ่า คราวนี้ตีกรอบไว้นะครับ เราจะได้จำได้ฮะ ในส่วนของกริยาช่วยฮะสามรูปมีดังนี้คือ do does และ did ครับมาสามตัวนี้ไม่มีความหมาย ดังนั้นเราจะไม่ต้องแปลนะฮะ เมื่อไหร่ที่อยู่ในประโยคนะครับ อันนี้ต้องจำให้ได้นะฮะ เอาละ คราวนี้ผมเตรียมแบบฝึกมาให้ครับ เป็นบทความฮะ ซึ่งผมจะให้เติม do does did done doesn't don't didn't เจ็ดตัวฮะในบทความนี้ครับ อ้าว และผมอยากให้นะผู้ฟังนะที่กำลังนั่งดูอยู่เนี่ยนะฮะ ได้ลงมือทำเองก่อนนะฮะ โดยการหยุดคลิปไว้ตอนที่ผมเอาโจทย์ขึ้นนะครับ ลองทำดู เพราะว่าเดี๋ยวผมเฉลยเลยฮะ ประโยคที่หนึ่งฮะ Since twenty nineteen ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า คือปีที่แล้วนี่นะฮะ I heard about โควิด สิบเก้า ฉันได้ยิน เออ หรือว่าได้รับรู้ข่าวนะ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ In that time ในตอนนั้น ทำไมครับ we จุดจุดจุดจะให้เติมลงไปฮะ เติมอะไรดีครับ we จุดจุด mention mention แปลว่า พูดถึงฮะ อ่า we ตืดตืด mention it in the society widely like today เออ เราทำไมฮะ ไม่ได้พูดถึงครับ เออ it ในที่นี้หมายถึงโควิด สิบเก้า ฮะ ในสังคมอย่างกว้างขวางเหมือนทุกวันนี้ฮะ เพราะว่าตอนนี้โอ้โหมันเป็นข่าวฮอตข่าวป๊อปเป็นกรณีร้อนฮะ ซึ่งทุกคนจะต้องรู้จักคำว่าโควิด สิบเก้า ฮะ เออ เพราะตอนนี้ทุกหน่วยทุกกระทรวงทุกคนทุกประเทศและทั่วโลกเลยนะฮะ ให้ความสำคัญในการปกป้องและติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มากฮะ ประโยคต่อมาครับ I remembered that ฉันจำได้ว่าอะไรฮะ I จุดจุดจุด the homework about it once ฉันจำได้ว่าฉันอะไรครับ การบ้านเกี่ยวกับมันครั้งหนึ่งฮะ เติมคำว่า did นั่นเองครับ เออ เพราะว่านี้เราพูดถึงส่วนที่มันเป็นอดีตดังนั้นนะครับ เราก็จะต้องใช้กริยาที่เป็นอดีตนะฮะ สังเกตนะครับ คำว่า สองศูนย์หนึ่งเก้า เนี่ยนะฮะ เป็นอดีตปีนี้ สองพันยี่สิบ ใช่ไหม ดังนั้นประโยคที่หนึ่งนะฮะ ใช้คำว่า didn't และประโยคต่อมาเลยใช้คำว่า did ครับ ต่อมาเป็นย่อหน้าใหม่ฮะ ผมเขียนว่า now แปลว่าในขณะนี้ แสดงว่าเราเปลี่ยนเวลาแล้วนะฮะ we จุดจุดจุด all about protecting ourselves from it แปลว่าพวกเราอะไรฮะ เกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากมัน คือมันในที่นี้คือโควิด สิบเก้า นี่แหละฮะ พวกเราอะไรครับ เกี่ยวกับการปกป้องตนเองฮะ พวกเรา Do นั่นเองครับ We do all about protecting ourselves from it แปลว่าพวกเราเนี่ยทำทุกสิ่งอย่างอะไรก็ตามที่มันป้องกันตัวเองได้พวกเราทำหมดเลยฮะ We have tracked tracked track แปลว่าติดตามฮะ We have tracked the news continuously continuously แปลว่าติดตามอย่างต่อเนื่องฮะ To avoid infection to avoid infection avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงฮะ infection คือการติดเชื้อฮะ การที่จะหลีกเลี่ยงการติดเชื้อนี้นะครับ we need to stay home and wear hygienic mask when we have to be out to be in the crowd แปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องอยู่บ้านก่อนนะช่วงนี้ฮะ และสวมหน้ากากอนามัยด้วยเมื่อต้องออกไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆครับคำว่า crowd ก็คือฝูงคนหรือแปลว่ากลุ่มคนตรงไหนก็ตามที่มีคนเยอะๆนั่นเองนะครับ Someone ตืดๆ wear mask บางคนสวมหน้ากากใส่อะไรดีฮะ ตรงนี้เติมคำว่า doesn't นะฮะ เออ เพราะ someone เป็นประธานเอกพจน์นะฮะ ผมพูดไว้แล้วนะครับ ในเรื่องของความสอดคล้องประธานกริยาฮะ และประธานเอกพจน์ในคลิปที่แล้วนะฮะ เราย้อนกลับไปดูได้นะครับ Someone doesn't wear mask แปลว่าบางคนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะ I ตืดๆ understand why they risk themselves like this แปลว่าอะไรฮะ ฉันตืดๆเข้าใจทำไมพวกเขาเสี่ยงตัวเองแบบนั้น ก็ต้องเติมคำว่า don't นั่นเอง คำนี้นะฮะ เป็น I don't understand why they risk themselves like this ประโยคต่อมาครับ we have จุดจุดจุดเลยสองคำฮะ ตามหลัง have ครับ มี have มาเห็นไหมฮะ จะต้องเติมคำว่า done ครับ ก็จะกลายเป็น we have done all we can to stay safe for two weeks พวกเราเนี่ยทำทุกอย่างเลยฮะที่เราทำได้เพื่อรักษาตัวเองให้ปลอดภัยเป็นเวลา สอง อาทิตย์มาแล้วนะฮะ ต่อมาครับประโยคสุดท้ายฮะ I hope my family does the same แปลว่าฉันก็หวังว่าครอบครัวของฉันเองเนี่ยนะก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือหมายถึงว่าอะไรที่เขาบอกว่าปลอดภัยก็ทำไปเถอะนะครับ ประโยคสุดท้ายฮะคือ may God bless you แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเอ่อขอพระเจ้าทรงอวยพรนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะ เป็นเรื่องของ Verb to do ซึ่งใน อนาคตนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ verb to do verb to be verb to have อีกเยอะฮะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ผมจะพูดเหมือนในคลิปคือลองย้อนกลับไปดูซิว่าในช่วงแรกผมพูดว่าอะไรอธิบายตรงนี้ว่าอย่างไร และมีการใช้ที่มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะบทที่ห้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเรื่องต่อไปครับ จะเป็นอะไรติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ